สวัสดีครับทุกคนนี่อยู่กับช่อง bluebell boo วันนี้เราจะมาปล่อยเด็กๆมาหาเบลนะครับวันนี้เบลก็ นอนอยู่ตรงนู้น นี่ตัวแรก นะขอตัวอื่น มาให้แม่น้ำหอมมาแล้ว นี่น้ำหอมไปแล้ว โอเค เห็นไหม เฮ้ย มาเองเลย นี่ปลุกเลยปลุกพี่เบลเลยเร็ว ล่าไม่ใช่ซิม มาล่าไปแล้วไปปลุกพี่เบล ไปปลุกพี่เบล เร็วไม่ต้องมายืน ยังไงปลุกเลย นั่นแหละตรงนั้นแหละถูกต้อง นั่นแหละเกาเกาปลุกเร็วปลุก ปลุกแล้วปลุกพี่เบล
อ๋อแกมขึ้นมาเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โห
เขารู้ไงว่าเขาอะปวดท้อง
ปวดท้องมากไหม วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันที่
มากี่วันแล้ว
วันแรก อืม คือมาเมื่อคืนไปไงแล้วก็ มาวันนี้อีก แล้วก็มาวันนี้แหละแล้วก็มาเมื่อคืนอ่ะ เฮ้ยพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
เก่งมากงานดีมากเห็นบ้างงี้ป่ะ คือการค้นหาหนอน ค้นหาหนอน หนอนอยู่ไหนนะหนอนน้อยหนอนน้อยอยู่ไหน
เขาไม่ไหวจริงๆนะวันนี้
ไม่ไหวหรอ
อืม
อยากได้กระปุกไหมอ่ะ
ไหน แกเขาปวดท้องจริงนะเขาเพิ่งกินยา
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ไอ้หัว เขาเพิ่งกินยาไปเองอ่ะไม่ไหวแล้ว
โอ้ยซิมบ้าตัวเดียวก็พอแล้ว
อืม
เดี๋ยวไล่กระปุกมาให้อ๋อกระปุกเดินมาไม่ได้เดินมานะ
แกก็ไม่ต้องไปเอากระปุกมา
กระปุกเดินมาแล้ว ทำไมอ่ะ
กระปุกก็ตัวใหญ่แล้ววันนี้เขาไม่พร้อมเล่นกับน้อง แกไม่ต้องไปเอามา แกจะไปเอากระปุกมาเพื่อแกจะไปเอากระปุกมาเพื่อ อะไรอ่ะ
กระปุก
เดี๋ยวกระปุกก็มาฉี่ใส่นะแกกระปุกปิดตลอดนะโอ๊ยที่โแกจะไปเอากระปุกมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยนี่ลูกหอมมาด้วยเฮ้ยลูกเหม็นลูกเหม็น
โอ๊ยถอยไป
<laughs> ลูกเหม็นทำอะไร
การหูเขา
โอ้
ไม่เอา
ลูกเหม็นงานดีมากลูกเยี่ยม
มาทำไมเดี๋ยว แกจะนอนอ่ะ ไม่อยากเอาสักทีนะ
เราจุกกระปุกก่อนเราจุกกระปุกกัน
แก
ปุกก็จะไป จุกกระปุกกระปุกก็จะไปก็ได้
ไม่ไปหรอกกระปุกอยู่ตรงนี้ได้เป็นชั่วโมงอ่ะ แกเห็นไหมแกเอาน้องขึ้นมาเดี๋ยวกระปุกก็ใหญ่แต่แกต้องไปซักผ้าแล้วนะเพราะว่ากระปุกจะปิดใส่นะ
รอ
อ๋อ
นะลูกหอมมาแล้ว
ลูกหอมกับลูกเหม็น ลูกเหม็นชอบมากัดหูตลอดเลยอ่ะ โอ้ยผูก
พอใจยัง
เขาไม่เคย
โอ้ โห แกล้งกันแล้ว
โอ้ ตัวหนักกว่านั้นกระปุกกำลังดูดนิ้วอยู่แม่นติด ดูอยู่เห็นไหม
เออดูจริงๆด้วย นะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวให้แกนอนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวให้แก
เฮ้ยทุกคน สภาพเขาดูปางตายมากเขาเนี่ยเขากำลังเจ็บท้องแล้วก็เกร็งท้องมากเลย
ลุกขึ้นมา แกมีเรื่องสำคัญที่ต้องประกาศให้ทุกคนรู้ เข้าใจไหม เร็ว ลุก ลุก ลุก
เฮ้ยแบบ เอากระปุกอ่ะ อ๋อจิ้มผ้าเขาจิ้มผ้าเขา
กินมา กินมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลุกไป
ต้องอยู่ไหน
อยู่นั่น
เออเขารู้เองเขารู้เองเขารู้เองเขารู้ อยู่ไหนแล้ว
ฮะ โอ้ย หายไปละวิ่งหนีด้วย
อาม่า ทุกคนดูนี่ดิ นี่ ทุกคนเห็นอะไรไหม
ไข่
คือหลังจากที่เบลเห็นอันเนี้ยเบลก็เลยไปดูของซิมบ้าเนาะซึ่งเขาเนี่ยมีเหมือนกันเลย ซึ่งแบบเบลไม่รู้นะว่าตัวผู้ตัวเมียมีเหมือนกันมากน้อยแค่ไหนอ่ะฮะแต่ว่าเบลอ่ะก็เลยไปถามในอินเทอร์เน็ตมาอ่ะฮะซึ่งเขาได้คำตอบประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ว่า
เป็นค่อนข้างเอกฉันท์
ผู้ชายทั้งคู่โอ๊ยเบลว่าต่อไปเนี้ยเพศอ่ะเบลต้องดูเช็คให้ดีมากกว่านี้แล้วอะเอาจริงๆนะ
ผิดพลาดบ่อยมากนะ
ใช่ตั้งแต่ CU แล้วอ่ะ CU ก็เป็นตัวผู้ทุกคนคือผู้คู่เลยอย่างเงี้ยจริงๆถ้าเป็นเมียคู่จะดีกว่านะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวเมียจะแพงกว่าตัวผู้เนาะถ้าเกิดจะซื้อตัวผู้มาจะได้ไม่แพงมากอะไรแบบเนี้ยทุกคน
ตัวเมียส่วนใหญ่ก็คือเขาแบบเนาะ จะแบบแพงกว่าอยู่แล้ว
หนูเป็นผู้ชายอีกตัวหนึ่งเนี้ยหัวนาร่าแล้วหนูจะชื่อนาร่าได้ยังไงอ่ะ ชื่อนาไม่ล่ะ
<laughs>
แต่ทุกคนลองดูอีกทีนึงใครดูเป็นนะคะลองเช็คให้เบลหน่อยว่ามีความเป็นตัวเมียไหม เนี่ย
แต่ค่อนข้างชัดมากนะ
เขาบอกให้จับดูแต่มันก็ดูเหมือนไม่เป็นไข่นะ
แต่มันก็คือเธอคือถุงอะไรอะใช่ไหมล่ะ หลังจากเราถามมาก็คือเป็นตัวผู้เนาะ
ใช่อ่ะไป ก็จะประกาศแต่เพียงเท่านี้นี่คือถ่ายคลิปเท่านี้เหรอ
แค่เนี้ย
โอเค
มาแกล้งแกเลยว่าแกกำลังเป็นประจำเดือน
โอเคค่ะงั้นสำหรับคลิปนี้เนาะสัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นแค่ส่วนเติมเต็มเล็กๆในชีวิตของเรานะคะแต่ว่าเราคือทั้งหมดในชีวิตของเขาเลยนะคะทุกคนงั้นก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ ไม่ไหวจริงวันนี้ ยอมแพ้
เป็นเวลา จริงๆก็ไม่ได้แกล้งอะไรมากนะแค่แบบว่าปล่อยน้องๆออกมาแค่นี้
ไม่ได้แกล้งอะไรมาก
เพราะตามเวลาแก
แต่แกเป็นคนจับพวกเขาขึ้นมาไง คือปกติอ่ะเขาจะไม่ขึ้นกันมาหรอกถ้าเกิดไม่ได้มีอาหารอะไรมากมายอ่ะ
<laughs>
แกจับพวกเขาขึ้นมาไง
เออ ใช่จับขึ้นมา
นี่ชมวิวชมวิว